ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมครับพี่น้องครับมื้อนี้หลังจากที่เฮาเบิงงัวงามอยู่ในตลาดมาแล้วนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามน้ำคอกน้ำฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ลงคอกมาอีกแล้วครับพี่น้องครับสำหรับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านโพนสว่างตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับกะที่เห็นอยู่ขนาดนี้ก็เป็นงัวของคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องครับเพิ่นมีงัวมาให้พี่ให้น้องไม่นะครับพี่น้องครับช่วงสงกรานต์พี่น้องผู้ใดกำลังอยากจะได้งัวกลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับพี่น้องครับอยากจะซื้องัวให้พ่อให้แม่เลี้ยงเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องมาเอาในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับคุณพี่พันศักดิ์ก็ถือว่าเป็น ฟาร์มของงัวงามนะครับคอกของงัวงามนะครับพี่น้องครับที่มีมาให้พี่ให้น้องได้ชมอยู่ตลอดนะครับพี่น้องครับนี่เห็นอยู่นี่มื้อนี้สองคม สวยๆนะครับเด้อครับแม่สาวตัวนี้ต้องบอกเลยว่าลูกฝรั่งครับพี่น้องครับตัวนั้นเดี๋ยวจังคอยติดตามกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ไปพูดกับทางคุณพี่พันศักดิ์กันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องจักหาบตาครับ
สองหาบตาเหมือนเดิมครับ
สองหาบตานะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องผู้ใดที่สนใจใน character หรือว่าในงัวงามของพี่พันศักดิ์เนาะเอาบลอซาครับพี่พันศักดิ์ครับคำขวัญของอำเภอโกสุมมาจากไหนครับ
คำขวัญก็สมครับ
แอน
โอ้ยผมก็ลืมเนาะครับเนาะ
ว่าได้เตรียมไว้มาแบบนี้เลยบ่
ว่าได้เตรียมไว้มาแบบนี้ว่าจู่โจมให้เนาะผมก็จำได้แต่ว่า
ครับผมเอาบ่เป็นหยังพี่น้องผู้ใดที่เอื้นผมไปทายงัวเตรียมคำขวัญหมู่บ้านไว้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไปดูราคาวัวกันเลยเอาคู่นี้ก่อนเลยป่ะครับ
เอาคนนี้ว่าได้ครับ
เอาคู่แดงๆนี่แหละพี่น้องครับ แดงๆสูงใหญ่หุ่นขายีราฟครับพี่น้องครับเอารายละเอียดของงัวตัวนี้ครับคุณพี่ครับ ตัวน้อยๆนี่ลูกมันจักเดือนละครับนี่
เหรียญท้องเขาท้องเหรียญครับ
สิขอ2 เดือนตัวนี้มีใบมีหลอดให้บ่ครับลูกเพิ่นนี่
มีครับผมมี
อันนี้มีอยู่นะครับเด้ออันนี้ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อเอาจับสูตรกันแบบนี้แหละพี่น้อง ตัวไหนครับตัวนี้บ่
ครับ
ลูกของ SK520 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้SK520 กำหนดคลอดในนี่ เขียนไว้ว่า4 มีนาเด้อครับพี่น้องครับเอา4 มีนาเด้อครับวันนี้มันคลอดตรงตามใบบ่ครับ
มันคลอดบ่ครับมันคลอดวันที่23 มกราครับ
โอ้แสดงว่าคลอดก้อนกำหนดครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผมแต่ว่าน้ำนมดีโพด
น้ำนมดีโพดเนาะ
ครับผม
เฮ็ดเขาเรียบร้อยเลยนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้สายเลือดของ SK520 นะครับพี่น้องครับ
เอาไปกินยานะพี่น้องเอ้ย
มาเอาไปกินยาว่าสันว่าคุณพี่พันศักดิ์ว่าเดี๋ยวสองหาบตาคือเก่าละครับพี่น้อง
กินยา กินยาเจ้งกินยาเจ้ง
ก็ให้พี่น้องเบื้องการเดินการยางไปน้ำนะครับพี่น้องครับก็ บ่มีปัญหาขาถกขาถอนตำนี้ตรงนี้บ่มีแม่นบ่ครับ
ครับบ่มีครับผม
ขาถกขาถอนบ่มี
บ่มีครับ
ส่งสุดสี่โค้งสุดบ่มีเบื้องแล้วความดันเบาหวานล่ะครับเป็นจังไดครับ
บ่มีครับ ความดันเบาหวานครับบ่มีครับ
ไอ้ไหมครับของไอ้ไหมความดันเบาหวาน <laughs> บ่มีกันเนาะครับพี่น้องครับ
ของผมกับบ่มีครับ ครับ
พี่น้องมาเบิ่งคู่นี่ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่
ผู้นี้เปิดไว้บ่หลายหรอกครับพี่น้องเปิดไว้อยู่12หาครับผม
12 หาเด้อครับพี่น้องตัวนี้หางยาวเด้อครับพี่น้องเด้อหางยาว
หางลากดิน
ลากดินนี่ครับพี่น้องบ่เป็นเว้าหลินดินลากดินนี่ดีครับนี่เห็นบ่ นี่ส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ ตัวนี้นะครับส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
150ไป60แล้วครับผม
155ขึ้นนะครับพี่น้องตัวนี้เอาสูงใหญ่แบบนี้ด้านข้างแต่ว่าในส่วนของสีแดงนี่เข้มเม็ดสีไห่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
คลิปหูดำโบดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา ผู้ใดอยากจะเอาไปกินหญ้าอยู่สวนอยู่บ้านครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายเนาะ
ครับ
งวดตรงนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับขาตัวขาทอดดูขางสดมีติงน้อยหนึ่งครับ
โอ้มีเฉพาะติงอยู่นมนะครับเนาะ
ครับผม
เรื่องนมติงนี่ผมกับว่าไปได้คิดไว้ครับเด้อบ่มีปัญหาต่อการส่งลูกให้ลูกนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้แต่ว่าลูกมันบ่มีติงนะครับ
ลูกมันกับมีนิดนึงครับผม
นิดนึงนะครับพี่น้องครับนิดเดียวนะครับพี่น้องเด้อเอา
ครับผม ครับครับมีน้อยหนึ่งเอาเบิ่งก็บอกพี่บอกน้องครับ
ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ บอกพี่บอกน้องครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา
ครับ
ผู้ใดมักแบบ
มีน้อยเดียวนั่นครับผม
นิดนึง
คันคนผมอยากให้มีจักหานมคน
<laughs> นะครับพี่น้องครับคนอยากให้มีจักหานมมาสั่นว่าแล้วว่า
ครับว่ากับว่าผิดดอกพี่น้องเอ้ยแต่เลี้ยงมานี่
เอา นี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกมันพี่น้องลูกมันไปเล่นอยู่ทางพุ่นเด้อแล้วก็ในส่วนของอีกคู่หนึ่งโคมหนึ่งทางพุ่นนี่สีแดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้องครับจังไปเบิ่งกันว่าในส่วนของโคมนั้นเป็นลูกของพ่อใดเนาะเดี๋ยวเสียให้เบิ่งลูกของ SK520 ตัวนี้ครับพี่น้อง นี่แหละเนื้อหนังไข่ไก่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรกันจังเอานะครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ นี่งวดอายุว่าท่านหลายครับพี่น้องครับ
2 เดือนกว่านี้ครับ
นี่ 2 เดือนกว่านิดๆครับพี่น้องนี่แหละลูกเพิ่นครับเอาวันนี้พี่พันศักดิ์ครับถ้ามีพี่น้องสนใจอยากจะได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์เพิ่นติดต่อได้
061ครับ
ครับผม
169 7212ครับ
7212นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเอา กินไฟใหม่หมอผู้ใดครับ เดี๋ยวอุ่นยังไงบ่
บ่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 
บ่ได้มุนมันบ่
บ่บ่
พี่น้องถือกินบ่ครับพี่น้องครับผมว่าไฟใหม่หมอก็ข้างหลังนะ <laughs> นี่นะครับเด้อ
อาจารย์ก็ว่าดีเนาะ
ปิดแก๊สเด้อครับเด้อผู้ใดก็ได้ เอาเนี่ยนะครับพี่น้องต่อไปเอาคู่นี้เลยป่ะครับ
คู่นี้ได้ครับผมเนี่ย
คู่นี้เป็นทายาทของ
KF31 ครับ
KF31 นะครับพี่น้องตัวนี้สีแดงเข้มนะครับพี่น้องเด้อเอาใครอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่แล้วก็ทายาทของพันธุกรรมดีๆครับ KF31 อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
คลอดวันที่11 เดือน 3 ปี 64ครับ
อันนี้ KF31 กำหนดคลอดอยู่ในใบนี้นะครับเด้อ11 เดือน 3 ปี 64เพิ่งคลอดเดือน
เดือน 3 ครับ
ท่าน พอเดือนเป็นบ่นี่
ครับ
ท่านนี่พอเดือนนะครับพี่น้องวันที่11จังที่ครบเดือนนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้อันนี้เป็นง้อลูกแรกคือกันเนาะครับเนาะ
แม่น ครับผม
ลูกแรกเหมือนกันแล้วกันในส่วนของแม่กับบ่ท่านผสมจักโตนะครับเป็นบ่
น้ำนมแม่นครับน้ำนมดีพวกพี่น้องเอ้ยทำนี่แต่ว่าพระท่านในหอดเดียนเดี๋ยว
นี่นะครับพี่น้องครับ
ลูกกินนมว่าเป็นหยังครับ
เอาผู้ใดอยากจะได้ง้อลูกแรกตัวนี้เฟรมใหญ่เครื่องบดใหญ่แข้งขาใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับของ
ว่าหน่อยกินนมว่าเป็นหยังดอก
คุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้านะครับพี่น้องเด้อผมอยากจะให้พี่ให้น้องเบิ้งส่วนหน้าหรือว่าช่วงไล่ของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ครับ ยศโลกยศ
กว้างๆครับนี่ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ ส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็สูง150ขึ้นครับพี่น้อง
สูง150ขึ้นคือกันโอ้พวงนมไหมพี่น้อง
ครับ
นมย่างน้ำนมเป็นตะหลายดีนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละส่วนท้ายจิ๋มดำๆนะครับพี่น้องครับ คู่นี้ก็ไม่มีตำหนิเช่นกันนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับ
เอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อคู่แม่ลูกคู่นี้นี่ KF31 พี่น้องครับพร้อมใบนะครับเด้อ เบิ้งทายืนทายางนะครับพี่น้องครับเอา
หยุด
ใครอยากจะได้แบบนี้นี่ครับพี่น้องเบิ้งขอเบิ้งขาเบิ้งกีบเล็บนะครับพี่น้องครับ กีบเล็บดีๆบ่ไกลนะครับพี่น้องครับ กีบเล็บดีหัวเข้าดีบีกับขมครับตัวเหนียวใครอยากจะได้นะครับ
ใหญ่หนาครับตัวนี้
โบเลี้ยงบีแล้วก็หิวเขาพักอีเลือดขออยู่ใส่
<laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวนะครับใหญ่หนานะครับเด้อเอาคู่นี้ คุณพี่พันศักดิ์ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไป15,500ครับ
155,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ในการต่อรองก็ถือว่าต่อรองได้
สองหาบตาครับจนสายใหม่พี่น้อง
สองหาบตาแบบสายใหม่คือเก่าครับพี่น้องบัดนี้พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยครับหาบตาหาบตาเนี่ยมันก็ยังเดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยให้ฟังนะครับกระตาเนี่ยหมายถึงตะกร้านะครับพี่น้องครับเป็นภาษาอีสานครับแปลเป็นให้กับตะกร้าสองหาบตาหมายถึง2ตะกร้าหมายหรือว่า2หาบครับ
ครับผม
อันนี้เป็นการเปรียบเปรยซื่อๆนะครับเด้อว่าต่อได้หลายครับพี่น้องครับ นี่นะครับ รูปร่างตัวนี้อ่างใหญ่ครับพี่น้องครับวัวลูกแรกครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้เฟรมใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ
ยศโลกยศยศยศ ยศ
เพิ่นหวงลูกงามเพิ่นครับพี่น้องเอาเบอร์โทรศัพท์ครับผมอีกครั้งครับ
หูโพด061ครับ
169
169 7212ครับ
7212นะครับพี่น้องครับเอา
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากจะได้คันแม่นบ่เห็นอยู่นี่นะครับเด้อก็โทรมาได้ครับให้เพิ่นหาให้อยากจะได้แบบใด หาให้ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
กะสิส่งไลน์ส่งหยังอะไรกันสดๆเลยครับพี่น้องครับมักแบบใดเด้อ อย่างของคุณพี่พันศักดิ์นี่มีงัวงามสวยๆมาให้ครับเอา บัดนี้มาเบิ่ง ลูกฝรั่งครับพี่น้องครับอันนี้ อยากจะบอกว่าเนื้อหนังโครงสร้างนี่ใหญ่อย่างคักเด้อครับพี่น้องเด้อเอา มาเบิ่งตัวนี้ว่าเป็นลูกของทางใดนะครับพี่น้องครับแล้วก็เพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดตัวนี้ส้นสูง135ไปหา140เด้อครับเด้อเป็นลูกงัวที่ แข้งขาใหญ่ย่างคักครับพี่น้องแล้วก็เครื่องบดจัดจ้านดีเด้อครับเด้องัวตัวนี้อายุจักเดือนละครับ
กินยาเก่งเพิ่นว่า9 เดือนแล้วครับผมที่เขา
เพิ่นว่า9 เดือนนะครับเด้ออันนี้เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
8 เดือนที่เขา8 เดือน ลูกของนอกพะนะลูกนอกผมก็จำว่าได้บักอีหยังบักเล่อๆโจ้โจ้นี่ละ
จำ ของนอกครับแต่ว่าเราจำบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวต้องคุยกันอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับเอาเงาหางใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ เนื้อหนังใหญ่หนังหนาซ่าใหญ่ครับอีหลีครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับตัวนี้นมกับบ่มีติงสวยๆครับพี่น้องครับ เอา
ตัวนี้พี่น้องทางเกาหลีเพิ่นว่าเอาไว้ทานแหน่พะนะเพิ่นว่า
มาเบิ่ง เอาไว้ฐานแน่ละกะ
ครับ
จุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับสวยๆครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องเด้อหัวโล้นสวยๆเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ครับมา ล้นกินยา
หน้าครับพี่น้องครับ
เบิ่งครับท่าเดียรถ
งัวอยู่นี่กินเก่งนี่ครับพี่น้องกินหญ้าดีทุกโตครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้เนี่ยส่วนท้ายเงาหางไง เฮ้ยนี่นะครับเกาให้กระยู่แล้วครับพี่น้องนี่เด้อ นี่ตัวนี้ก็ถือว่ามีคนสนใจอยู่นะครับตัวนี้ก็ได้
มีอยู่ครับผม
มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อสำหรับ อันนี้ทรงเลือดลอยเด้อนะครับเด้อผมต้องบอกว่าเลือดลอยบางตัวยังอายนะครับเด้อโครงสร้างเนื้อหนังตัวนี้นี่ส่วนหน้าให้เบิ่งชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ดูช่วงหน้าอกนะครับพี่น้องครับนี่แหละ ขาดำๆแบบนี้นะครับเด้อเอา
ต้องสไตล์เมี่ยงนอกเลยครับตัวนี้
นี่นะครับพี่น้องครับก็ใหญ่ขึ้นผสมได้ก็เอาผัวฝรั่งให้มันอีกครับพี่น้องครับ
ครับ
ใครอยาก จะได้เฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องหนังหนาๆเอาคุณพี่ครับตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้15 5ครับผม
15 5เด้อครับพี่น้องเด้อเอา
ครับผม
ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อต่อรองเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเด้อเรื่องรถรับส่งผมพร้อมส่งถึงคอกครับพี่น้องครับก็คุยกันเอานะครับพี่น้องครับ นี่แหละเงาหางยางใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ ผู้ใดอยากจะได้เฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ บัดนี้เป็นไงครับคุณเพชรพรรษาครับทาง FC นี่เพิ่นโทรมาถามหางัวนี่หลายบ่ครับช่วงนี้
ก็หลายอยู่ครับผมแต่ว่าก็หายากขึ้นเพราะว่าพี่น้องเลี้ยงหลายขึ้นแล้วก็อาจารย์ไปไทยให้เพิ่นหูจักเมิดอยู่ขวากใดก็ได้เพิ่นหูจักราคางัวเมิดครับ
เพิ่นก็ให้เบิกให้พี่น้องเปรียบเทียบราคาใส่กันเป็นน้ำบางที่เพิ่นก็ห้องไว้ตามคลิปคือกันแหละคนมีงัวงามเพิ่นก็ห้องไว้สูงคือกันครับพี่น้อง
ครับแม่นครับ
อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเพิ่นมีงัวงามนี่เพิ่นก็บ่อยากปล่อยมาไหมครับเพิ่นก็อยากเอาไปต่อยอดของเพิ่นนะครับ
แม่นครับผม
เพราะว่าการเลี้ยงงัวนี่ก็ถือว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับพี่น้องครับก็เกียงกลางมาด่วนนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ผมก็ขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับอยู่ที่นี่คอกของคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องมีมาให้มื้อนี้กับสาวใหญ่สาวโค้งสร้างใหญ่นะครับพี่น้องครับสาวน้อยแล้วมันโตใหญ่แล้วก็คู่แม่ลูก KF คู่นี้นะครับเนาะ จะทวนให้เบิ้งอีกครับพี่น้องครับนี่เราจะให้เบิ้งลูกชัดๆตัวนี้แดงดีแดงดีอีหลีครับพี่น้องตัวนี้เอา
แดงๆครับ กำลังแตกครับ
นี่นะครับงบประทันถึงเดือนนี้ครับพี่น้องวันที่ 11 เมษายนนี่จังสิถึงเดือนครับพี่น้องนี่แหละ
แม่น
รูปร่างหน้าตาครับพี่น้อง ใครชอบแบบนี้นะครับเนาะ เอาทวนอีกเทียนึงคู่นี้เท่าไหร่ก็ครับ
15 5ครับผม
15 5นะคู่นั้น12
หนึ่ง
5เด้อครับพี่น้องเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
จังในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับจากก่อนอื่น หอมยังว่าโฟมว่าไฟใหม่มุกเขียดแท้ๆละเอา ก่อนจังได้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสิพาไปเบิ้งคอกใดนะครับหรือไปฟาร์มใดหรือไปตลาดแห่งใดก็ติดตามมาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่พี่พันศักดิ์2หาบตาครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชร บัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องบัวเพชร สูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง